CP-Meiji เดินหน้ายกระดับบาริสต้าไทย เสริมทักษะ เติมศักยภาพ ต่อยอดเส้นทางแชมป์สู่เวทีโลก กับกิจกรรม CP-Meiji Barista Camp หก ต่อเนื่องเป็นปีที่ หก เพื่อต่อยอดนำบาริสต้าทั้ง หกสิบสี่ ชีวิต ติวเข้มตลอด สอง วันเต็ม เพื่อให้บาริสต้าทั่วประเทศได้เรียนรู้และพัฒนาฝีมือ ไปพร้อมๆกันกับกูรูบาริสต้ารับเชิญ เพื่อสานฝันก้าวสู่เส้นทางการเป็นแชมป์บาริสต้าระดับโลก
CP-Meiji Barista Camp ในปีนี้นะคะเป็นปีที่ หก แล้วนะคะ เราจัดต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ปีแรกคือปี สองพันสิบห้า นะคะ แล้วก็มีทุกๆปี อาจจะหยุดไปในช่วง สอง ปีที่มีโควิดนะคะ ว่าเราไม่สามารถจะจัดการรวมคนได้นะ แล้วก็พอโควิดเริ่มคลายเนี่ย เราก็นำ Barista Camp กลับมาจัด ครั้งนี้หลังจากหายไป สอง ปีก็เป็นปีที่ หก นะคะ แต่ว่าในแง่ของความตั้งใจแล้วก็วัตถุประสงค์การจัด Barista Camp เองเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนไปจากปีแรกที่เราได้ริเริ่มนะคะ ก็คือการที่เราอยากที่จะ พัฒนานะคะ แล้วก็ยกระดับความรู้ความสามารถของบาริสต้าไทยเนี่ยให้เท่าเทียมกับในระดับสากลนะคะ เพราะเราเชื่อว่าการที่มีบาริสต้าที่เป็น คนกาแฟแล้วก็เป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญเนี่ยก็จะทำให้ธุรกิจกาแฟสามารถที่จะเติบโตอย่างแข็งแรงแล้วก็ยั่งยืนได้นะคะ ก็เลยเป็นที่มาของการที่เราจัดโครงการจัด CP-Meiji Barista Camp แล้วก็มีโครงการกิจกรรมอื่นๆอีกหลายตัวอีกหลายอย่างนะคะ ที่เราทำภายใต้ โครงการใหญ่ที่ชื่อว่า CP-Meiji for Barista ด้วยวัตถุประสงค์เดียวกันค่ะ คือต้องบอกว่าจริงๆ CP-Meiji Barista Camp เนี่ยเป็น เป็น สิ่งที่บาริสต้าทุกคนรอคอยนะคะ เพราะว่าทุกๆปีเนี่ยเราจะมีการแข่งก่อน จะมีเวทีแข่งขันที่ชื่อ CP-Meiji Speed Coffee Art Championship ก่อนนะคะ แล้วก็ผู้ที่เข้ารอบ หกสิบสี่ คนคือผ่านจากรอบแรกเนี่ยก็จะได้สิทธิ์ในการมาเข้าแคมป์โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ อันนี้คือต้องบอกว่าเป็นรางวัลที่ เป็นรางวัลที่ทุกคนเฝ้ารอนะคะ เพราะว่าเป็นไม่มีโอกาสแบบนี้อีกแล้วที่เขาจะได้มาเรียนรู้ แบบใกล้ชิดตนเป็นกับแชมป์โลกกับกรรมการเวทีระดับโลกกับคนที่มีประสบการณ์แล้วก็ประสบความสำเร็จในวงการกาแฟแล้วก็เป็นที่นับถือเป็นที่เคารพ เป็นสองวันเต็มๆที่เขาจะได้มารวมตัวกันแล้วก็ได้มา อย่างที่บอกได้มาเรียนรู้ใกล้ชิด อีกข้อหนึ่งที่ได้ก็คือเขาก็จะได้มา ได้มามีสร้างมิตรภาพใหม่ๆนะคะ พอเราจัดมาหลายๆปีก็ต้องบอกว่าเรามีกลุ่มบาริสต้าที่ ลงแข่งทุกๆปีนะคะที่ยังอยากจะพัฒนาตัวเองยังอยากที่จะฝึกฝนแล้วก็ก้าวไปให้ไกลแล้วก็ได้ได้รางวัลในเวทีทั้งระดับประเทศแล้วก็ระดับนานาชาติระดับโลกนะคะเพราะเนี่ย คนเหล่านี้เมื่อเวลาผ่านไปหลายๆปีเนี่ย จากคนที่เป็นคนแปลกหน้าก็กลายเป็นเพื่อนกันเขาก็เหมือนมีการสร้าง เอ่อเขาเรียกว่าสังคมหรือว่าเครือข่ายคนกาแฟที่เป็นกลุ่มก้อนเดียวกันเนี่ย แล้วก็ทุกๆปีเวทีแข่งกับแคมป์ก็เป็นเหมือนที่รวมตัวเหมือนเวลาเราจัดงานคืนสู่เหย้าแบบนั้นนะคะก็อยากจะ มองว่าเป็นสิ่งที่บริษัททุกคนรอคอยพอหายไปสองปีเนี่ยไม่มีไม่มีการจัดแคมป์ พอไม่มี CP-Meiji ไม่ได้ทำก็ไม่มีโอกาสที่บริษัทจะได้มารวมตัวแล้วก็ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันมันเนี่ยก็ค่อนข้างเชื่อว่า บริษัททุกคนที่ได้มาในแคมป์ได้ดีใจแล้วก็เป็นสิ่งที่เขาเฝ้ารอที่จะได้มาเจอกันค่ะ เท่าที่เราสังเกตในอุตสาหกรรมกาแฟนะคะร้านกาแฟเปิดเพิ่มขึ้นเยอะแล้วก็มีเด็กรุ่นใหม่ๆนะที่อยากจะมาเป็นบาริสต้ากันเยอะคือเดี๋ยวนี้อาชีพมันมีหลากหลายใช่ไหมคะคือหลายๆคนไปเป็นเอ่อเอ่อบล็อกเกอร์ไปเป็นยูทูบเบอร์ไปเป็น content creator จริงๆหนึ่งอย่างหนึ่งที่เราสังเกตจากเด็กใหม่ๆที่อยากจะเป็นก็คือ เป็นบาริสต้าอาจจะบอกว่า เป็นคนชงกาแฟละกันแต่ว่าเพราะฉะนั้นถ้าถ้าตอบคำถามคือเราคิดว่า บาริสต้าคนชงกาแฟไม่ได้ขาดแคลนนะคะคือมีเด็กที่อยากจะเข้ามาอยู่ในธุรกิจกาแฟเปิดร้านกาแฟเปิดร้านคาเฟ่สวยๆเนี่ยเยอะเลยแต่ว่า บาริสต้าจริงๆที่มีความมีความรู้ความชำนาญเนี่ย ขาดแคลนนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าทุกคนอยากเข้ามาในธุรกิจนี้รู้สึกว่าเอ้ยมันมันโตมันสนุกนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเบื้องหลังกว่าจะเป็นบาริสต้าที่เก่งแล้วก็ทำกาแฟแก้วหนึ่งให้อร่อยเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆแล้วก็โอกาสในการที่เขาจะพัฒนาเรียนรู้ฝึกฝนเนี่ย มันไม่เท่ากันนะคะในในแต่ละคนเอ่ออย่างที่บอกว่าคือเขาทำงานแล้วเนี่ยถ้าถ้าเป็นเด็กในร้าน ก็อยู่ที่ว่าเจ้าของร้านจะสนับสนุนแค่ไหนจะส่งเสริมแค่ไหน เอ่อถ้าไม่ได้สนับสนุนส่งเสริมเขาก็ต้องขวนขวายเองนะคะมันไม่ได้มีโรงเรียนสอนเอ่อบาริสต้าที่เป็นกิจจลักษณะเนี่ยก็ต้องเป็นการครูพักลักจำแบบที่แชมป์หลายๆคนแชมป์โลกหลายคนที่ผ่านมาแล้วเนี่ย ต้องต้องผ่านประสบการณ์แบบนั้นมา ก็เลยมองว่าอันนี้ค่ะคือคือเป็นช่องว่างที่เราคิดว่า เรา CP-Meiji เนี่ยสามารถเข้ามาช่วยเติมเต็มได้เปิดโอกาสสร้างสร้างเวทีสร้างแคมป์ ที่จะเอาคนเหล่านี้เข้ามาแล้วก็ให้เขาได้พัฒนาและได้ได้เรียนรู้ได้ปิดช่องว่างปิด จุดอ่อนหรือว่าเพิ่ม ทักษะศักยภาพเพิ่มทักษะของเขาให้ดีขึ้นค่ะจริงๆก็ต้องบอกว่ากรรมการเองก็เป็นเรื่องที่ท้าทายขึ้นทุกปีนะคะอันนึงเลยที่เราเห็นได้ชัดก็คือ เราต้องปรับกติกาปรับกฎการแข่งขันทุกปีปีแรกๆเนี่ยเราให้เทลายเอ่อลายเขาเรียกลายฟรีสไตล์เอ่อลายที่ง่ายๆลาย basic ก็ยังทำกันไม่ได้ ปีที่สองเห็นได้ชัดเลยว่า ทุกคนทำดีขึ้นมาก พอบาริสต้าเก่งขึ้นพัฒนาตัวเองขึ้น เราก็เปลี่ยนกฎเปลี่ยนเงื่อนไขให้ยากขึ้นนะคะ อันนี้เป็นอย่างนึงที่เราเห็นว่าบาริสต้าเนี่ยเก่งขึ้นพัฒนาขึ้น เวทีก็จะต้องปรับตัวเองให้ยากขึ้นให้ท้าทายขึ้นเพื่อให้เขาเนี่ย รู้สึกเป็นการผลักดันตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงที่เราเห็นก็คือ บาริสต้าที่เป็นแชมป์เวทีเราอะค่ะ ก็ไปได้แชมป์ในเวทีนานาชาติที่ ที่เกาหลีนะคะ ที่ญี่ปุ่น ที่มาเลเซียนะคะ ก็มีหลายๆประเทศที่มีเวทีการแข่งขันด้านกาแฟ เหมือนกัน แล้วก็บาริสต้าไทยเองอะไปได้ ตำแหน่งแชมป์หรือรองแชมป์ในเวทีเหล่านั้น อย่างเช่นที่ที่ญี่ปุ่นซึ่งเดิมเนี่ยเป็นเวทีการแข่งที่ ที่บาริสต้าในเอเชียเนี่ยเฝ้ารอที่จะไปเนี่ย ปีที่เราได้แชมป์ ปีที่บาริสต้าจากจากจากแคมป์เรานะคะจากแคมป์ CP-Meiji ไปได้แชมป์ไปได้รองแชมป์เนี่ย ญี่ปุ่นก็พูดเลยว่า วันนี้ บาริสต้าญี่ปุ่นต้องกลับมามองบาริสต้าไทยนะบาริสต้าไทยวันนี้เก่งกว่าคนญี่ปุ่นแล้ว จากเดิมที่เรามองบาริสต้าญี่ปุ่นเป็นเหมือนเป็นกึ่งกึ่งไอดอลนะคะ วันนี้เราเราก้าวกระโดดแล้วเราก็ไปได้ดีไปได้ไกลมากค่ะ ก็เป็นความคาดหวังทุกปีนะคะ นั่นคือเหตุผลที่เราถึงมีแคมป์เราจัดเวทีแข่งเพื่อให้บาริสต้าได้มีเวทีที่จะได้มาพิสูจน์ตัวเอง แล้วก็รู้ว่า ระดับความสามารถตัวเองอยู่ตรงไหน ศักยภาพเขาตรงไหน อะไรที่เขาจะต้องยังต้องแก้ยังต้องปิดจุดอ่อน เราปิดเรามีแคมป์ปิดท้ายเพื่อที่จะ ให้เขาได้เรียนรู้ว่าความผิดพลาดในเวทีแข่งของเขา ตรงไหนที่เขายังไม่ดี ตรงไหนที่เขาไปได้ไปต่อได้อีก ตรงนี้แต่ในแคมป์เนี่ยเรามีแชมป์โลกที่จะมาให้ความรู้ว่าเนี่ยแชมป์โลกมาให้เต็มที่ไม่มีกักเพราะว่าเขาก็อยากให้ บาริสต้าเองเนี่ยได้ให้รุ่นน้องเนี่ยได้ประสบความสำเร็จเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เราก็คาดหวังว่าการที่ได้มีเวทีแข่งแล้วก็มีแคมป์ที่มีแชมป์โลกมาถ่ายทอดแบบเต็มที่แบบนี้เนี่ย ก็น่าจะเป็นแรงบันดาลใจ บางคนหลายๆคนเนี่ยค่ะมีมี passion คือมีความมุ่งมั่นที่จะไปต่อให้ไกลกว่านี้แล้ว เราก็อยากจะส่งเสริมแล้วก็ จริงๆอย่าง เราตอนนี้เมืองไทยเนี่ยเรามีแชมป์โลกหนึ่งคนนะคะคือคุณต๋องอานนท์ซึ่ง เราก็เป็นความคาดหวังทุกปีว่าเรามีเด็กไทยที่เก่งมีบาริสต้าไทยที่มีความสามารถมีศักยภาพเนี่ยเราก็อยากส่งเสริมให้ให้เขาไปถึงฝันแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไปเป็นเวทีระดับโลกก็เป็นความตั้งใจเป็นความคาดหวังทุกปีก็ต้องช่วยกันส่งเสริมค่ะ สำหรับ ของทาง CP-Meiji เองนะคะ เรามี Facebook Fanpage CP-Meiji for Barista ก็จะเป็นเหมือนเป็น community สำหรับ ทั้งบาริสต้าคือแล้วก็คนที่รักกาแฟนะคะได้ได้ติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆโครงการต่างๆ เราก็จะลงโพสต์อัปเดตอยู่ใน Facebook Fanpage ก็สามารถที่จะไปกดติดตามได้ค่ะ